วันนี้ผมได้เดินทางเข้าไปกับกลุ่มชมรม แม่ฮ่องสอนเอนดูโร ไปที่บ้านห้วยผึ้งครับ ไปเยี่ยมคุณยายเตอแมะ กับน้องพิเศษ ที่กำพร้าแม่และพ่อ ยายกับหลานอาศัยอยู่ด้วยกันในบ้าน ที่เป็นฝ้าไม้ไผ่ หลังคามุงด้วยหญ้าคา ที่เป็นรู นะครับจน สภาพไม่สามารถที่ จะรับ ลมรับฝนได้แล้วนะครับ แต่พรุ่งนี้ครับ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับทางสำนักงาน เหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมด้วยทหาร อาสาสมัครรักษาดินแดนนะครับและกลุ่มชมรมแม่ฮ่องสอนเอนดูโรนะครับจะขึ้นมาช่วยกัน สร้างบ้านใหม่ให้กับคุณยาย และทางชมรมแม่ฮ่องสอนเอนดูโร ยังจะได้ช่วยปรับปรุงและสร้างห้องน้ำ รวมทั้งระบบไฟฟ้า และระบบประปา ทั้งนี้คุณวิมลไพรจรุงสิทธิ์ เจ้าของที่ ที่คุณยายอาศัยอยู่พร้อมที่ จะมอบที่และบ้านให้กับคุณยายได้อยู่ตลอดไป
เขามาอยู่เจ้าคราว แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็สงสารเขาก็ยกให้เขาเลยอะไรเงี้ย
แล้วเขาอาศัยอยู่ตรงนี้นานหรือยังครับ
นานแล้ว
ประมาณ
ประมาณสิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปี ก็อยู่ตรงนี้มาสิบกว่าปีแล้วก็มอบตอนตอนนี้ก็มอบมอบ
ใช่ ก็มอบให้เลยอะไรเงี้ย
ในส่วนของผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยผึ้ง นายสมชาติงามประพฤติ ก็พร้อมให้การสนับสนุน อาสาสมัครทีมงานที่จะเข้าไป ร่วมสร้างบ้านให้คุณยาย
ทางชุมชนก็ช่วยกันในเบื้องต้นอยู่แล้วอย่างเช่น ผู้ใหญ่บ้านได้ประกาศตามเสียงตามสายแล้วก็ขอบริจาคข้าวสารคนละลิตรสองลิตรก็เบื้องต้นมาแล้วก็มีหน่วย ของ ช่างตีอะไรต่างๆหลายคนได้มา ร่วมให้ นมผง แล้วก็ให้ ข้าวสารแล้วก็ ผ้าอ้อมอะไรต่างๆผมก็มี มีความภาคภูมิใจที่มีสังคม แล้วก็ หลายๆคนที่ ให้ความสำคัญแล้วก็มาช่วย เบื้องต้นก่อนแล้วทีนี้มาถึงขั้นตอนนี้ สภาพความเป็นอยู่อีกนะครับ ก็หลายๆหน่วยงานไม่ว่าประชาสัมพันธ์หรือเหล่ากาชาดก็ได้มาเล็งเห็นความสำคัญว่า ลักษณะบ้านเรือน ไม่ว่าห้องน้ำ อยู่ในสภาพที่ ทรุดโทรมแล้วก็น่าจะลำบากมาก ก็เลยรวม หลายๆกลุ่ม ช่วยกันนะครับผมมีความรู้สึกดีใจด้วยที่ทางหลายๆหน่วยงาน แล้วก็ ทั้งเพื่อนฝูง ก็ให้ความสำคัญแล้วก็จะมาช่วยกันสร้างบ้านให้กับเด็กหญิงพิเศษ ในวันพรุ่งนี้ครับ
คุณยายเตอแมะ ได้ฝากขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่ได้ร่วมบริจาคเงิน อุปกรณ์ก่อสร้างเพื่อที่จะมาสร้างบ้านในครั้งนี้
จองลีเจอห้าเปิ้นมาแปลงเฮือนปัน
อ๋อเจ้าวะ ลิเจ้าวะ
แต่ไรเฮือนใหม่อะเนาะ
อ๋อคลาหึมวะไปลูกไปลามาเฮ ช่วยฮอนน่ะเลียวะ กาท้อมเลมอเฮมเลกว่ามอหามอกว่าวะ
สำหรับสิ่งของอุปกรณ์ก่อสร้าง ที่ต้องการรับบริจาคเพิ่มเติม จะแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทราบอีกทีนะครับ